มาอีกแล้วเกี่ยวเก่นศรัทธารรม,มาอีกแล้วเกี่ยวเกลีนศรัทธาศิลนเออมาอีกแล้วเกี่ยวเก่นศรัทธาทานพ่อแม่พี่น้องที่ครพบท้งหลยเพื่อนเอฟซีที่นับถือทางเบิดทางสิ้นอ่เมื่อนี้เนี่ยปูก็ได้มีโอกาสตอนหับขับสู่ลูกเพิ่งล้านทำตอนหับขับสู่ลูกเพิ่งล้านเทียนเออมาจากทุกทีมาจากทุกบอนมาห่วม ส้่งน้ำทำบุญห่วมกับเยาปูผาขาวเพื่อสมทบสัง่งสารธรรมไปจำสำนักของเงยปูอยู่ที่บ้านโคโกงงเมืองอาจสะพังทองแขวงสวนสดเขตเด้อพี่น้องเด้อกดัดังที่เห็นอยู่ในตอนนี้กะมีลูกผึ่งร้านทำมาจากบ้านโไซบ้านบ้านโพไซเมืองอาจสะพอน เม่มาห่วมสั่งซาลาทานำนำยาปูผาขาวปอนซ่อ,องเขาเข้าไปเป็นทีเรยบร้อยแล้ว,ลว,ลวมีประเจ้าอยู่สามสิบพันสามสิบพันกีบสามสิบพันกีบสาธุอนโมทามิสาธุอนโมทามิต่อไปได้แก่ไม่ออกอย่างนี้ไม่ออกสีมัง,มงเอาเอามาบริจาคเด็กจากตนวสองตอนวนี่ได้ตีเฮือนกับอทันแล้ว <laughs> ฮะโน้ตซื้อชิมังเวู่ปะทุเด้อเอามาให้่งปูได้จากสองต้นสามต้นเจ้าชื่อเป็นชิมังอยู่เลยปะทุชุดยอดเลยนะซื้อชิมังบ้านบ้านโพไซนะฮะเมืองอาจสะพอนมาโตเติมเสริมทำนำยาปูผักขาวมาโตเติมเสริมทำ เออนะหวมสันสางสาราธรรมนำญบูปะขาวมีพระเจ้าอยู่เทแถลงนู่น 3 0มสิบพกีบสามสิพันกีบ, 30, าากบสาธุอนุโมทามิเด้อ์ผลบุญที่ได้สร้างผลทานที่ได้ทอดในวันนี้ขอให้กาก,กอดเกี่ยวตัวเจ้าตลอดไปเด้อคิดอันใดให้ได้สมดังใจปองคิดเอาท้องให้รวยเงินคิดเอาเงินให้รวยคําหลังมาคือน้ำพผลพละส่างการขุ้นสนในอดีตก็ขอให้สมแม่งมาตรปรารถนาสุขสิ่งทุกประการ นืพุทธโธธรรมโมสังโฆอนุโมทามิทุกเมื่อทุกงามกอขาดเถิดสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทามิ